สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาตอบ Q and A กันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาลุยกันเลยนะครับ เอ่อ คือผมนะครับ อยู่จังหวัดระนองนะครับ มีคณะโดราให้ดูไหม ก็มีนะครับ มีสามคณะครับ มีคณะครูโรงครู คณะอะไร มีอะไรไม่รู้ มีสองคณะนะครับ มีสามคณะนะครับที่ในจังหวัดเรานะครับ ต้นแบบของมาสนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ คือ หนึ่ง กรงดาบก่อน กรงดาบนั่นเนี่ย คาดว่ามันจะได้มามาจากบรรพบุรุษของลุงหรือเปล่าวะ ครอบครัวหรือเปล่าวะ ส่วนไอ้แว่นสำรวจเนี่ย คาดว่าแว่นสำรวจนำมาจาก Digimon Tamers นะครับ ส่วนอีกทรงผมที่มันแบบนี้เนี่ย อันนำมาจาก Sonic Adventures แน่ๆนะครับ คือผมตั้งใจจริงๆครับ การจะทำช่วงนี้ก็เพราะว่ามันคิดว่าว่าแล้วจะทำทำยังไง ก็เลยคิดออกเลยว่าอยากจะทำคลิปกาชานะครับ ก็ประมาณนั้นครับ ตัวละครในดาบพิฆาตอสูรที่เกลียดที่สุด นั่นก็คือตัวเกียรติโกะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากมาจากช่องกันตนากรุ๊ปและก็ เอ็ม คูณสามสิบสาม ครับ ส่วนไอใช้อะไรตัดต่อคลิปหรือก็ใช้ KineMaster ตัดนะครับ และทำคลิปแนวไหนๆมากที่สุด ส่วนใหญ่ก็ทำคลิปหนึ่งคดีเด็ดกับคลิปมีมนะครับเป็นส่วนใหญ่ อายุปัจจุบันของผมก็อายุ สิบสี่ ครับ ส่วนน้ำหนักไม่รู้ครับ ส่วนส่วนสูงเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ ส่วนชอบฟังเพลงอะไรครับ ก็ชอบฟังเพลงแนวอินดี้สตริงอีสานนะครับ ส่วน เอ่อ ชอบดอกไม้อะไร ก็ชอบดอกกุหลาบ ดอกไม้จันทร์กับดอกแบบเนี้ยไม่รู้ <laughs> ส่วน เอ่อ วิชาอะไรที่เกลียดที่สุดน่ะเหรอ ที่ชอบก็เกลียดวิชา วิชาคณิตนะครับ ก็วิชาคณิตก็ยากที่สุดเลยครับ ยากที่สุด งานอดิเรกที่ผมทำในทุกวันนี้ก็คือเขียนหนังสือเล่นๆนะครับ ชอบตัวละครไหนใน Friday Night Funkin' เนี่ย คือไม่เคยเล่นเลยครับ คือไม่เคยเล่นเลยนะครับ หมดเลยแล้วครับสำหรับคำถามที่ผมจะตอบตอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้คือผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ